ตื่นมาก็เหนื่อย ไม่อยากไปทำงาน เคยเป็นไหมครับ อยู่ดีๆ ก็หมดแรงเหมือนโดนดูดพลัง ทั้งที่ยังมีงานต้องทำแต่ใจไม่ไหวแล้ว วันนี้พาคุณมาหาคำตอบว่า เราจะมีแรงทำงานได้ยังไง ในวันที่เราหมดไฟสุดๆ พร้อมวิธีง่ายๆ ที่คนธรรมดาใช้ได้จริง ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า หมดไฟไม่ใช่เรื่องผิด มันคือสัญญาณจากร่างกายและใจว่าคุณทำงานหนักไป ใช้พลังมากเกินขีดจำกัด และยิ่งฝืน ยิ่งทน ยิ่งบีบตัวเองให้ลุกขึ้น บางทีกลับยิ่งทำให้หมดแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าโทษตัวเองว่าขี้เกียจ แต่ให้เริ่มต้นจากการฟังตัวเอง แล้วค่อยๆ พาตัวเองกลับมา หนึ่ง แค่ขยับก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น อย่าเพิ่งคิดเรื่องทำงาน เริ่มจากลุกไปอาบน้ำ เดินเบาๆ หรือเปิดหน้าต่าง การขยับร่างกายเพียงเล็กน้อย จะช่วยกระตุ้นสมองให้ตื่น และช่วยเปลี่ยนอารมณ์ สอง. ทำแค่หนึ่งอย่างเล็กๆ ถ้ารู้สึกท่วมท้นกับสิ่งที่ต้องทำ ให้เลือกแค่หนึ่งอย่างง่ายที่สุดแล้วทำให้เสร็จ เช่น ตอบอีเมลหนึ่งฉบับ ล้างจาน จัดโต๊ะ พอเราเริ่มลงมือกับสิ่งเล็กๆ สมองจะรู้สึกว่าเราทำได้ แล้วพลังจะเริ่มกลับมาเอง สาม. เปิดเพลงหรือคลิปที่ให้พลัง เสียงดนตรีหรือคลิปสร้างแรงบันดาลใจ ช่วยรีเซ็ตความรู้สึกลบในใจเราได้ เสียงที่ใช่ช่วยจิตใจให้ลุกขึ้นได้มากกว่าที่คิด เทคนิคปลุกไฟ หนึ่ง. หยุดถามว่าทำไมไม่มีแรง แล้วถามว่าตอนนี้ต้องการอะไร บางทีคุณไม่ได้ขี้เกียจ แต่คุณอาจจะต้องการพัก นอน หรือความเงียบ ลองให้ในสิ่งที่ใจต้องการก่อน แล้วพลังจะค่อยๆ กลับมาเอง สอง. เขียนสิ่งที่คุณทำสำเร็จวันนี้ แม้จะเรื่องเล็กๆ เช่น ลุกมาทำกับข้าว ไม่กดเลื่อนนาฬิกาปลุก อ่านหนังสือสองหน้า การจดสิ่งเหล่านี้ทำให้คุณเห็นว่า ถึงจะหมดไฟ คุณก็ยังไม่หยุดเดิน สาม. จำไว้ว่า หมดไฟไม่ได้แปลว่าพัง ชีวิตมีขึ้นมีลง หมดไฟแค่ชั่วคราว อย่าตัดสินตัวเองจากความรู้สึกวันนี้ ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกไม่ไหว นั่นก็ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญคือ อย่าหายไปจากตัวเอง ลองพัก ลองเปลี่ยนมุม ลองช้าลง แล้วเชื่อเถอะว่า พลังที่เคยมีมันจะกลับมาเมื่อคุณให้ใจได้พักจริงๆ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อรับแรงใจดีๆ ในวันที่คุณต้องการมันมากที่สุด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ